ไปดูภาพวันนี้ร้านทองย่านเยาวราชต้องบอกว่าร้านแทบแตก
คึกคักมาก
โอ้โห พี่น้องประชาชนไปออกันอยู่ต่อแถวกันแน่นจริงๆนะคะ เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยขยับขึ้น บางคนบอกว่าเหมือนขยับขึ้นทุกวินาทีเลยนะ เนี่ยมีการดูอัปเดตราคาทองนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ห้างทองคึกคักมากๆ ราคาทองคำนะหลังจากที่ขยับพุ่งเรื่อยๆเนี่ยทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะ ไปแถวย่านเยาวราชก็พบว่าทุกร้านเนี่ยมีประชาชนไปรอเข้าคิว ทั้งซื้อทั้งขายค่ะ สอบถามนักลงทุนทอง บางคนเล่าบอกว่าตอนที่เห็นราคาทอง เจ็ดหมื่น กว่าเนี่ยรีบมารีบมาซื้อแล้วนะ ครั้งนั้นเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่าซื้อไป สิบห้า บาท วันนี้โอ้โหราคาทองยังขึ้นแรงอีกก็คิดหนักอยู่ แต่ก็ตัดสินใจเขาเป็นนักลงทุนทองนะคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้มาซื้อเพิ่มอีก สาม บาท
อ๋อมาซื้อนะไม่ได้มาขายนะ
โอ้ ไม่ได้มาขายบอกตั้งใจจะเก็งกำไรระยะยาวค่ะ
เมื่อวานซื้อไปสิบห้าวันนี้มาซื้ออีกสามบาท
เห็นราคาทองแล้วตกใจไหมแปดหมื่น
<laughs> ตกใจครับ เห็นทองตกใจมากเลยครับ
ก็เลยมาซื้ออีก
ครับ ยังไม่คิดว่าจะร่วงผมคิดว่ามันน่าจะพุ่งขึ้น
ตกใจค่ะ ดีดขึ้นทุกวันเลย เยอะด้วย ไม่คิดว่าจะถึงแปดหมื่น โอ้ ไม่คิดว่าคนจะซื้อเยอะค่ะ คิดว่าน่าจะขายแต่กลับกันเป็นคนซื้อเยอะมากกว่า
เราคิดว่าทองจะร่วงรูดลงมาไหม
ไม่ค่ะ น่าจะเหยียบแสนได้
อืมต้องเรียกพี่นะ พี่ตี พี่บุญเจอเขามีทองเราเรียกว่าพี่แล้ว
มีเงินเรียกว่าน้องมีทองเรียกว่าพี่
ใช่ค่ะ เออล่าสุดราคาทองคำก็ยังไม่ปิดตลาดนะคะ ทุบสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการไปแล้ว เจ็ด ครั้ง ทองคำแท่งขายออกทะลุไปบาทละ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วส่วนทองรูปพรรณขายออกก็ทะลุไป แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอ้โหคุณกาย
โอ้โห
เห็นแล้วใจสั่นเหลือเกินเอาระหว่างวันราคายังไม่นิ่งผันผวนปรับขึ้นต่อเนื่องนะคะ แต่เขาบอกว่าราคาเนี่ยยังเป็นแนวขาขึ้นใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับซึ่งด้านนักวิเคราะห์ราคาทองคำอย่างบริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลฟิวเจอร์สเตือนนักลงทุนระยะสั้นถ้าเกิดจะเข้าซื้อช่วงนี้ท่านต้องระวังให้ดีนะเพราะมันขึ้นปี๊ดเลยอะช่วงนี้
ค่ะ
ราคาทองขึ้นเร็วแรงอาจเกิดแรงเทขายได้ทำให้ราคาร่วงลงเร็วได้เหมือนกันมีโอกาสที่ราคาทองโลกอาจจะร่วงกลับไปที่ระดับ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์หรือราคาทองไทยประมาณสัก เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทต้องระวังให้ดีเรื่องการลงทุนนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูแบบเรียลไทม์ณตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
สิบหกนาฬิกากับ ยี่สิบเก้า นาทีครับคุณปุ้มวันนี้เองราคาทองคำผันผวนมากเลยปรับเปลี่ยนมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้งด้วยกัน
ห้าสิบสี่ ครั้ง โอ้โห คุณผู้ชม
ตอนนี้อยู่ที่เนี่ยบวกเพิ่มมา สามพันเจ็ดร้อย บาทครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ